สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับวิเคราะห์บอลไฮเปอร์กันอีกเช่นเคยครับวันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช 2564 หยิบไม้รับฟังกัน1คู่1รายการครับเป็นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย Atletico Madrid ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีที่สนามอารีนาเนชั่นนาล่าครับแต่ราคาเปิดออกมาให้ทั้งคู่เป็นต่ออยู่เสมอนะครับมาดูสภาพล่าสุดของทั้ง2ทีมครับแอตมาดริดยังไม่สามารถใช้งานโชเซ่คิมาเนส กองหลังตัวหลักที่เจ็บรวมถึงแบ็คขวาอย่างเคเรนทิปเปียที่ติดโทษแบนยาวนะครับจึงต้องใช้ระบบ3เซนเตอร์แบ็กต่อไปครับพร้อมขยับมากอสยอเรนเต้ลงเล่นวิงแบ็กขวาส่วนโตมาเลอมาครับและมูซาเดมเบเล่ควงแขนกลับมาเล่นในเกมลีกนัดที่พ่ายให้กับเลวันเต้ 0-2 นะครับแต่โชว์ฟอร์มไม่ดีวันนี้คงต้องโดน drop ครับรวมถึงซาอูลซินิเกตครับและก็สเตฟานซาวิชก็พ้นโทษแบนจากเกมลีกน่าจะออกสตาร์ททันทีครับถ้าว่าต้องเสียแอคเตอร์เอเรราครับซึ่งติดโควิด -19 สวนทางกับ แนวรุกอย่างลุยโซเลสครับส่งล่าตาข่ายพร้อมกับเจาเฟลิกนะครับ มีอังเคลกอเรียครับเป็นกลางรุกส่วนทีมเยือนเชลซีของโทมัสทูโก้ครับยกพลมาฮังการีด้วยขุมพลที่พร้อมแทบทุกจุดนะครับ เรียกได้ว่าแกร่งเต็มแผ่นครับขาดเพียงเดียโก้ซิลวาซึ่งกองหลังตัวเก่าเจ็บเพียงรายเดียวครับส่วนไคฮาวเวิร์ด ตัวรุกทีมชาติเยอรมันกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งครับหลังหลุดไปในเกมที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน ขณะที่การจัดทัพคาดว่าทูเคิลครับเตรียมปรับทัพ 2-3 จุดคาดว่าจอร์จินโยอันเดียคริสเตนเซนคารัมฮัสซันโฮรอยจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับถึงแม้รายหลังจะถูกส่งลงมา 15 นาทีแล้วก็โดนเปลี่ยนออกนะครับขณะที่แนวรุกจะเป็น3ประสานเมสันเมาส์ครับติโมแวนเนอร์แล้วก็แทมมี่อับบาฮัมครับทัศนะคู่นี้นะครับเชลซีไม่เสียเปรียบเพราะเล่นสนามกลางรวมถึงฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาก็เหนือกว่าแอตมาดริดอยู่มากโขนะครับ เพราะว่าฟาดชัยไปทั้งหมด 4 จาก 5 นัดนะครับขณะที่ตาหมีผลงานแผ่วผิดที่ผิดเวลาครับเมื่อสะกดใช้ไม่เจอ 2 นัดติดทั้งที่เจอบอลระดับกลางถึงล่างนะครับอย่างเลบันเต้แสดงให้เห็นว่าโมเมนตัมเริ่มแกว่งแล้วนะครับแถมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบติดโควิด -19 สลับไปมาจึงไม่อาจจะจัด 11 ตัวจริงลงสนามได้สักที เพราะฉะนั้นวัดกันที่หมัดต่อหมัดแล้วผมยกให้เกมนี้สิงห์บูมาแน่ครับพนงครับจัดไปที่เชลซีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้วิเคราะห์บอลไฮเปอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ